ค่ะวันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะสำหรับนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือดวงชะตาในด้านอื่นๆของชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวราศี เมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะว่าดวงชะตาของชาวธาตุไฟทั้งสามราศีนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือว่าบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถาม เพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าดวงชะตาของชาวธาตุไฟทั้งสามราศีในเรื่องต่างๆนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์นะคะ โอเค ดูจากพื้นชะตานะคะ ต้องบอกว่าพื้นดวงก่อนชาวธาตุไฟทั้งสามราศีในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ดีใจด้วยนะคะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์จะเดินทางไปสู่การประสบความสำเร็จ เดินทางเกี่ยวกับเรื่องงาน เดินทางเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร การสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ การโยกย้ายจากถิ่นที่อยู่ถิ่นที่อยู่อาศัยในที่เดิมไปสู่ที่ใหม่ เช่นการย้ายงาน เปลี่ยนงาน ย้ายที่อยู่ ย้ายที่อยู่อาศัย ย้ายคณะการเรียน หรือว่าการเดินทางต่างๆ ไปสู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมนะคะ ดูจากบริบทของหน้าไพ่แล้วต้องบอกว่าเป็นการเดินทางที่ดีแล้วดีมากๆ แล้วไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ พื้นดวงค่อนข้างดีนะ มีในเรื่องของการเดินทาง ความก้าวหน้า การขยันขันแข็งไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในเรื่องของการงานของชาวธาตุไฟเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ใบนี้จั่วหัวมาดีมากเลยนะ เรามาดูกันสิคะ แก้วขอไพ่สองใบนะ ได้ไพ่ The High Priestess แล้วก็ได้ไพ่ The Fools ว้าว การงานของชาวธาตุไฟทั้งสามราศีมันมาถึงจุดเปลี่ยนแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอ่ะ มัน มัน มันไม่ได้เปลี่ยนเพื่อไปสู่การไปข้างหน้านะคะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนเพื่อกลับไปย้อนหลัง เช่น คุณอาจจะมีภาวะว่างงานที่ทำอยู่ทุกวันนี้ หรืออะไรที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้ ชาวธาตุไฟไม่มีความสุขเลย คุณอยากจะกลับไปทำงานเก่าๆที่คุณเคยทำ คุณอยากจะกลับไปอยู่วงจรเก่าๆที่คุณเคยมี บางคนมีงานประจำทำอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ในสถานะที่มันเป็น stable หรือมันราบราบเรียบเรียบ ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้น อยู่ดีๆคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณอยากจะกลับไปจับธุรกิจเก่าๆ งานเก่าๆ อะไรเก่าๆ ที่มันเคยได้เงินได้ผลลัพธ์ แล้วก็ได้สิ่งดีๆให้กับชาวธาตุไฟอะนะคะ มันมีเกณฑ์ว่าคุณจะไปในลักษณะนั้น แต่ถามว่าดีไหม ดีตรงที่ว่าได้กลับบ้านเก่าแล้วก็ได้รีแลกซ์ มากกว่าเดิมนะคะ เรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพนะคะ แก๊ปขอไพ่สองใบนะ เจ็ดถ้วย แล้วก็เจ็ดไม้เท้า ระวังโรคยอดฮิต โรคยอดฮิตในสภาวะในตอนนี้นะคะ ไม่ใช่มะเร็ง เอ่อ ไม่ใช่ โรคร้ายแรงอะ หลักๆเลยน่าจะเป็นโรคเครียด อันเนื่องมาจากสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นอย่างที่คิด อันเนื่องมาจากสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นในแบบที่เราคาดหวังหรือมันได้ล่าช้า ช้าก่อนกำหนดออกไป มันเลยทำให้ชาวธาตุไฟทั้งสามราศีเนี่ยตกอยู่ในสภาวะ ที่เหมือนแบบเครียดง่าย กดดันง่าย ภาวะซึมเศร้าไหม เอ่อ ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่แค่แบบว่าอยู่ในจุดที่เหมือนแบบ เหนื่อยอะช่วงเนี้ย ทำอะไรก็เหนื่อยอะ มันเหนื่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็นำไปสู่แบบโรคเครียด โรคความกดดัน โรคความดัน โรค อะไรที่มันเป็นแบบระยะสั้นๆ หรือว่าอะไรเงี้ยได้นะคะ อ่า เรามาดูเรื่องการเงินของชาวธาตุไฟกันนะคะ Queen of Cup แล้วก็ได้ไพ่สามคทา ในช่วงการเงินช่วงนี้บอกเลยว่ามีแต่รายจ่าย มีแต่เงินออก ออก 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 เงินยังไม่ค่อยมีเข้านะคะ ชาวธาตุไฟ และที่พีคกว่านั้นเลยก็คือคุณอาจจะตกอยู่ในสภาวะที่หมุนเงินไม่ทัน จนถึงขั้นต้องหยิบยืมคนอื่น หรือว่าไปดึงเงินเก็บที่คุณที่คุณคิดว่าคุณไม่เคยจะต้องไปหยิบยืมเงินตรงนั้นที่เป็นของตัวเอง หรือถ้าร้ายแรงมากกว่านั้น อาจจะถึงขั้นต้องเอาของรัก ไปขายหรือว่าไปจำนำหรือว่าไปเสียหายอะไรในทำนองนี้ได้เลยนะคะ ในช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องการเงินนิดนึง แต่แกว่าระมัดระวังยังไงก็ระมัดระวังไม่ได้อะเพราะว่าแกดูจากบริบทหน้าไพ่แล้วมันมันเหมือนมันเป็นภาวะที่คุณต้องจ่ายอะนะคะ แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะคะ อ่าเรามาดูกันนะคะแล้วอย่างนี้ ในเรื่องของความรัก ชาวราศีเมษความรักเป็นอย่างไรคะ ชาวราศีเมษไม่ใช่ ชาวราศี เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุไฟแกผู้ผิดขออภัยนะคะ แกขอไพ่สามใบเลยนะ ความรักชาวธาตุไฟนะคะ ความรักคุณในช่วงนี้เป็นยังไงคะ ทั้งคนโสดและคนไม่โสด The Hermit The Magician The Justice ขอไพ่พิเศษสองใบสิคะ ทำไมมันคลุมเครือจัง เจ็ดดาบ The Moon ชาวธาตุไฟคุณกำลังโดนหลอกล่อ ให้ไปอยู่ในวัฏจักรของความ เชื่อมั่นในเรื่องราวของความรัก เชื่อมั่นในความไว้ใจ เชื่อมั่นในความศรัทธาในความรัก ไพ่ขึ้นแบบนี้นั่นแปลว่าชาวธาตุไฟในเดือนนี้น่าจะเป็นคนที่รักคนยาก หรือไม่ถ้ารักใครแล้วก็มักจะทุ่มเทจนเกินไป ทุ่มเทจนตัวเองอาจจะรักเขามากกว่าที่เขารักเรา ในเดือนนี้ไพ่มันจึงบอกบริบทว่าอยากจะเตือนเลย ชาวธาตุไฟทั้งสามราศีให้คุณระมัดระวังความใจดี ความไว้ใจ ความเป็นคนที่คุณเป็นผู้ให้ในสายเลือด และเป็นคนที่เมตตาคนง่ายจะเกินไป บางครั้งมันอาจจะนำมาสู่การ การที่ได้ความรักโต้ตอบที่มันไม่เท่ากัน น้ำหนักมันมาทางไพ่อะว่าคุณน่ะจะให้ความสัมพันธ์น่ะหรือความรู้สึกของตัวเองอะให้กับคนของคนของเราอะมากกว่าที่เราได้รับจากเขา และที่พีคกว่านั้นในช่วงนี้เขาอาจจะมีความลับอะไรอะที่ปิดบังชาวธาตุไฟแบบไม่บอกกล่าว ปิดบัง หรือในบางทีถ้าคุณโชคดี เขาจะหลุดโป๊ะอะไรบางอย่างออกมา จนทำให้ชาวธาตุไฟได้รับรู้อะไรบางอย่างในสิ่งที่เขาปิดบัง หรือร้ายแรงถึงขั้นโกหก ไม่ถึงขั้นเป็นเรื่องของมือที่สาม รักซ้อนไม่ถึงขั้นนั้น เป็นความลับที่เราไม่เคยรู้มาก่อน และเมื่อเรารู้ เราอาจจะรับความลับ นั้นๆของเขาหรือคนของเราได้ยาก หรืออาจจะเป็นไวโพซ่าไม่หมอขออภัยนะคะ ได้เลยทีเดียวเชียวนะคะ โอเคสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลยนะคะ ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ดวงชะตานะคะในเรื่องของการเงินการงานความรัก แล้วก็สุขภาพนะคะของชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวราศีกุมตุลแล้วก็เมถุนนะคะ เป็นดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ว่าดวงชะตาของชาวธาตุลมทั้งสามราศีนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิป แก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีการเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีการเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า อืม จริงๆ ชาวธาตุลมอ่ะ ในช่วงเดือนนี้คุณมีภาวะให้ต้องกดดันให้เครียดหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องเงิน เรื่องเงินเนี่ย ในเดือนนี้ชาวธาตุลมทั้งสามราศีกุมตุลเมถุนเนี่ย เรื่องการเงินของคุณนั้นไม่ค่อยสู้ดีนะ ไม่ค่อยสู้ดีแบบไหนล่ะ มันมักจะมีเรื่องให้เหมือนแบบ เอาง่ายๆคือเงินมันไม่พอใช้อ่ะ แล้วแบบว่าพอเงินมันไม่พอใช้ พอเงินมันไม่พอที่แบบจะเคลียร์ในสิ่งต่างๆเนี่ย ชาวธาตุลมก็เลยจะมีความเครียด มีความกดดัน ถามว่าเงินเก็บเงินสำรองมีไหม หรือถ้าร้ายแรงสุด หมุนไม่ทันจริงๆ หาที่ยืมได้ไหม มีไหม ไพ่ขึ้นว่ามี ชาวราศีกุมไม่เคยอับจนหนทางหรอกนะคะ แต่ด้วยบริบทบางอย่างอ่ะ มันอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ในช่วงนี้แบบเราไม่กล้ากินไม่กล้าใช้ เราไม่ไม่ค่อยกล้าอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เพราะว่าเรามีความกลัวในเรื่องของการที่ว่าเงินจะหมด เงินจะมีปัญหาไหมอะไรไหม คือกังวลและกลัวไปในทิศทางข้างหน้านะคะ ถามว่าดีไหม มันก็ต้องดีเนาะ กลัวไว้ก่อนนะนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นมาจะได้ไม่เจ็บหนักมากอะเนาะ อ่า ซึ่งในบริบทตรงนี้แก๊ปเลยมีความรู้สึกว่า ในเดือนนี้ชาวธาตุลมอ่ะ ก็เลยจะมีความกลัว มีความแพนิค มีความเครียด มีความกังวลในเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ เหมือนกังวลนะคะ หลักๆเลยอะ กังวลว่าแบบ เอ๊ะ คือมันจะเป็นยังไงต่อไป แล้วแบบมันจะเสียหายไหม แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง แบบกังวลในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไปหมดเลยในเดือนนี้ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ สอง ในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้แม่หมออยากให้ระมัดระวังนิดนึง เหมือนช่วงนี้พอชาวธาตุลมอ่ะ คุณแบบจิตตก แพนิค กังวลอะไรมากๆเนี่ย มันจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรงได้นะคะ และอยู่ดีๆอ่ะคุณก็จะมีความรู้สึกว่าอยากไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยให้ช่วยเรื่องนี้ในเรื่องของสุขภาพ แต่พอคุณหายแล้วอย่างเงี้ย คุณอาจจะลืมว่าคุณไปขอที่ไหนเอาไว้บ้าง หรืออะไรเอาไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะติดสินบนตรงนี้ได้ มันยิ่งทำให้สุขภาพมันแย่ แต่จริงๆแล้วแกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเป็นเรื่องจริงตามไพ่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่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 ได้แบบให้โทษหรือว่าลงโทษขนาดนั้น หลักๆแกว่ามันมันน่าจะมาจากอาหารการกินหรือเครียดลงกระเพาะหรือแบบ อาหารการกินเป็นหลักที่ทำให้ชาวธาตุลมอาจจะมีภาวะแบบป่วยกระทันหันหรือเจ็บไข้ได้ป่วยได้นั่นเองนะคะ อ่า ในส่วนของเรื่องของการเงิน เนี่ยอย่างที่แกบอกมาสักครู่ มันมีแต่ออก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 แบบไม่พักจริงๆอ่ะเรื่องไร้สาระชาวธาตุลมไม่ค่อยได้หมดเงินอยู่แล้ว หลักๆน่าจะเป็นภาระในครอบครัวภาระเกี่ยวกับตัวเองที่มันหนักอึ้งอยู่แล้วอะ ในเดือนนี้บอกเลยว่าหนักมากปราบเซียนเลยนะคะ ถามว่ารอดไหม ถ้าพูดตรงๆก็มันมีโอกาสเป็นหนี้เพิ่มอะแต่ถามว่ารอดไหมรอดนะคะ แต่อาจจะเป็นหนี้เพิ่มนิดนึงเนาะ นะคะอ่า ในส่วนของความรักนะคะเอ้ยการงานแกพูดข้ามขออภัย การงานของชาวธาตุลม แกต้องบอกว่าการงานของคุณของคุณในช่วงนี้ระมัดระวังให้ดีในเรื่องของอารมณ์ของเรา ที่อาจจะเครียดง่ายกดดันง่ายมีภาวะไม่สมดุลในเรื่องของอารมณ์ได้ง่ายจนอาจจะนำไปสู่แบบความรุนแรงในการพูดคุยต่อรองหรือว่าอะไรเงี้ยได้นะคะแก๊ปอยากให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะมันจะนำไปสู่ปัญหารุนแรงถึงขั้นว่าคุณอาจจะตกงานได้ทางแก้คือใจเย็นๆยุบหนอพองหนอ เหมือนแบบใจเย็นๆแล้วท่องตัวเองไว้ค่ะพยายามไม่ต่อล้อต่อเถียงกับใครแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น จังหวะยากๆอ่ะ มันเดี๋ยวพอมันเลยกลางเดือนไปอะค่ะ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นแล้วก็โล่งมากกว่านี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักแก้ขอไพ่พิเศษหนึ่งใบ โอเค มันเป็นความรักแดนไกลนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีแฟนหรือว่าคนโสด แกต้องบอกตรงๆค่ะว่าบางทีคุณอาจจะมีความทุกข์ทรมานกับการรอคอย ที่คุณต้องอยู่ไกลกับคนที่คุณรักไม่ได้อยู่ใกล้กันอาจจะด้วยภาระหน้าที่ภาระทางสังคมหรือความกดดันหรืออะไรบางอย่างซึ่งแกมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่ไม่สบายใจได้ที่คุณอาจจะต้องเหมือนแบบระแวงหึงหวงกดดันหรือว่าแพนิคที่ว่าช่วงนี้คุณต้องห่างไกลกับคนรักคู่รัก แม่หมออยากให้เชื่อใจซึ่งกันและกันเพราะว่าไพ่มันไม่ได้ขึ้นในเรื่องของมือที่สามเลยเขาเองก็คิดถึงคุณเหมือนกันเสียใจเหมือนกันระแวงคุณเหมือนกันนะคะชาวธาตุลมที่ต้องอยู่ห่างไกลกันที่ต้องอะไรกันในทำนองนี้นะคะ รักทางไกลมีปัญหาทะเลาะกันเพราะความระแวงแต่จริงๆแล้วโหยหากันแล้วก็รักซึ่งกันและกันมากๆเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับนี้แม่หมอไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย